สวัสดีครับ สวัสดีพี่ท่านนะครับ ช็อตเด็ดพระเครื่องนะครับรอบเช้านะครับมาอีกแล้วนะพี่นะสำหรับรอบเช้าในชุดของเราในวันนี้นะครับเริ่มต้นก็300 บาทนะครับ300พร้อมส่งนะครับก็ฝากกดถูกใจกดไลค์กดแชร์ในคลิปนี้ไว้ด้วยนะพี่นะไว้เป็นกำลังใจกันนะครับช่องทางการติดต่อขึ้นตั้งแต่เริ่มต้นเลยพี่นะครับสายด่วนสายตรงก็มาหาผมได้เลยนะครับพร้อมรับสายเสมอนะครับพี่วันนี้มีอะไรพี่ๆได้รับชมกันบ้างนะครับเดี๋ยวผมเริ่มรายการให้แล้วกันพี่นะครับหรือรายการแรกของเราในวันนี้นะครับเป็นพระสมเด็จครับพี่นะครับองค์นี้ครับพี่นะมวลสารนี่ไม่ต้องพูดถึงนะครับชัดเจนอยู่แล้วนะครับองค์นี้ชัดเจนมากนะครับเป็นวัดสะพานสูงนะพี่นะอาจารย์เชื้อ อันนี้เป็นสมเด็จหลังลายเซ็นนะครับนี่พี่นะอาจารย์เชื้อนี่ครับวัดสะพานสูง หลังลายเซ็น นะครับพระแท้แลดูง่ายพี่บางซื่อนะอาจารย์เชื้อบางซื่อนะ ครับดูง่ายนะครับอยู่ในเรียกวินเทจด้วยนะครับเอา300 บาท คือพระแท้ๆราคาย่อมเยานะครับในช่วงเช้าๆของเราก็ต้องจัดไปเลย300 บาทนะครับเหรียญเจ้าสัวครับพี่นะครับเหรียญนี้เป็นเหรียญเจ้าสัวหลวงปู่บุญวัดกลางบางแก้ว นะครับพี่จ๋าเหรียญเจ้าสัวหลวงปู่บุญวัดกลางบางแก้ว ผมบอกแล้วเขย่าใจในยามเช้านะครับพี่เขย่าใจในยามเช้าของเราจัดไป1รายการนะครับเอาไป300 บาทนะครับหลวงปู่บุญนะพี่นะหล่อโบราณครับพี่คาบเบ้าคาบตราการร่องรอยการหล่อยังเห็นและยังชัดเจนเลยพี่ เห็นไหมเนี่ยรอยการหล่อดูได้เลยพี่เห็นไหมคราบเดิมๆคราบแห้งๆหิ่งๆเดิมๆ300 บาทนะครับบอกแล้วเขย่าใจแน่นอนนะครับในเช้านี้ของเรา นะครับองค์ต่อไป เป็นเตารีดครับพี่นะครับเตารีดเนื้อองค์นี้จะออกแบบว่าเนื้อเป็นสีโทนออกแบบว่าเขาจะกลับดำเลยนะ ครับคราบจากยงจากใยครับพี่คราบฝุ่นคราบเขาเรียกคราบต่างๆเนี่ยนะครับแน่นมากนะครับแน่นมากเลยพี่พระไม่ได้ล้างนะพระได้คราบเบ้าๆเดิมๆของเขาแบบนี้เลยพี่ เอาแบบราคาในยามเช้านะพี่นะหนาวๆแบบนี้เอาไปสัก300แล้วกัน นะครับ05วัดช้างให้300 บาท นะครับ300 บาทแล้วก็องค์นี้พี่นะครับองค์นี้จะเป็นเขาเรียกว่าเขาเรียกอะไรนะ นะครับถ้ำเสือ นับถ้ำเสือเนื้อสวยนะครับถ้ำเสือเนื้อสวยนะครับสวยเดิมธรรมชาติคือพี่รอยนิ้วมือด้านหลังนี่บางๆนะแผ่วๆบางๆนะครับความเก่าและความคลาสสิกองค์นี้ ชัดเจนสุดๆนะครับพี่จ๋าชัดเจนสุดๆครับพี่300 บาท นะครับถ้ำเสือเนื้อสวยนะครับสโลแกนของเรานะพี่นะถ้ำเสือเนื้อสวยนะครับเดี๋ยวเราไปกันต่อกับพี่นะครับแบบองค์ต่อไปนะครับสมเด็จปากบาง อันนี้สวยจริงนะครับเนื้อเดิมด้วยนี่ดูเนื้อเนี่ยนะครับสมเด็จปากบางครับพี่นะครับไม่ใช่เนื้อเลื่อมๆมันๆปัดศึกนะอันนี้เนื้อมวลสารชัดๆพี่นะครับแหมประเมินกันได้อยู่แล้วนะพี่นะน่าจะมองกันออกนะครับพี่น่าจะมองกันออกนะครับมวลสารเป็นเม็ดเป็นเขาเรียกอะไรเป็นเม็ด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 ยิบเลยเห็นไหมยิบเลยนะต้องใช้คำนี้ว่ายิบเลยนะ เอา300 บาทนะครับสมเด็จปากบาง แบ่งไปพี่300นะครับ เร้าใจในยามเช้านะครับเหรียญหลวงปู่แหวนครับพี่มาพร้อมจีวรนะ เหรียญหลวงปู่แหวนมาพร้อมจีวรครับพี่อันนี้แท้ดูง่าย เนี่ยถึงเหรียญจะไม่ค่อยแบบว่าเขาเรียกไม่ค่อยราคาแรงราคาท่านจะไม่ค่อยแรงเท่าไหร่แต่นะครับต้องใช้ว่าแต่นะแต่เดิมสุดๆอ่ะนะครับมาพร้อมกับจีวรท่านแน่นอน เลี่ยมเดิมมาแบบนี้พี่โคตรจะคลาสสิกนะเอา300บาทนะครับหลวงปู่ทวดเนื้อขาววัดปราสาทครับพี่ นะครับอาจจะก่อนหลุดล่อนออกไปบ้างตามกาลเวลานะครับเพราะว่าเขาเก็บพระไม่ดีแต่ก็ไม่เป็นไรนะครับถือว่าเรายังได้ใช้พุทธคุณของท่านนะครับถือว่าเรายังได้ใช้พุทธคุณของท่านนะครับเดิมดูง่ายสบายตาอ่ะแบ่งไปเลยนะ300 บาทนะครับหลวงปู่ทวดเนื้อขาววัดปราสาท300 บาทนะครับอันนี้เป็นพระปิตาพิมพ์ปักเป้านะครับสามเกอปักเป้านะครับหลวงพ่อดำ นับเนื้อสำริด เห็นไหมหลวงพ่อดำห่วงเดิมเนื้อสำริดครับพี่ข้าเผื่อข้าใครยังคงอยู่เลยเนี่ยข้าวขี้เบ้าร่องรอยการหล่อ หลวงพ่อดำสามเกอเนื้อสำริด น่าใช้นะน่าใช้นะเอาไปไว้ใช้พุทธคุณได้นะพี่นะเป็นพิมพ์ปักเป้าสามเกอปักเป้า300 บาทนะครับเกอละ100เอาไป300 บาท นะครับรูปหล่อ องค์นี้นี่เฟี้ยวจริงพี่สุดๆเลยนะดูเนื้อองค์นี้เนี่ยนะครับดูเนื้อก่อนนะครับองค์นี้จะเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเดิมครับพี่นะครับเนื้อปากกาสวยจริงครับพี่จานเดิมด้วยนี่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 ดูจานเนี่ย ดูร่องรอยการจานนี่จานเดิมด้วยเนื้ออัปปาก้านะ นะครับจานเดิมและเนื้ออัปปาก้าครับพี่นะครับแม่เนื้อเขานี่สละสลวยสวยเลยนะพี่เฮ้ยนะครับนะสวยจริง300 บาท นะครับพี่องค์นี้เอา300นะนับเนื้ออัปปาก้านะ300 บาทนะครับสมเด็จวัดระฆังหลังกระดานครับพี่นะครับองค์นี้เนื้อออกเขาเรียกว่าออกเหลืองนับเหลืองเข้าสุกนะครับเหลืองเข้าสุกครับพี่นะครับองค์นี้นะ เหลืองเข้าสุกนะครับหลังกระดานคือกระดานเขากระดานเดิมอยู่แล้วอ่ะ นะครับหลังกระดานพี่นะครับกระดานเขากระดานเดิมๆอยู่แล้วพี่กระดานอย่างคลาสสิกนะนะครับเอาจริงๆนะกระดานตรงนี้อย่างคลาสสิกแล้วไป500 บาท นะครับกระดานขอ500 บาทนะครับขออนุญาตวางแยกไว้พี่ๆได้รับชม นะครับนะอันนี้เป็นพระปิตาครับพี่นะครับเป็นพระปิตาสายใต้เนื้อทองแดงเถื่อน นี่ครับพระปิตาสายใต้นะครับเนื้อทองแดงเถื่อน อันนี้พิมพ์ปั้นนะครับการปั้นหุ่นเทียนแต่ละองค์ไม่เหมือนกันอยู่แล้วนะครับการปั้นหุ่นเทียนแต่ละองค์ไม่เหมือนกันอยู่แล้วเอาไป300 บาท นะครับ มาต่อกันนะสำหรับรายการต่อไปนะครับอันนี้จะเป็นหลวงพ่อเงินครับพี่นะครับพิมพ์ขี้ตานะครับครับขี้เบ้าร่องรอยการหล่อนะครับเนื้อนี่ที่เป็นเม็ดผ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 ดขึ้นมาเนี่ยพี่นะครับพี่ลองดูเนื้อดิ นะครับที่เป็นเม็ดผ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 ดขึ้นมาสวยมากนะครับสวยและเดิมแล้วก็ธรรมชาติพี่ดูเนื้อได้เลยพี่นะครับจีวรนี่เป็นริ้ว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 เลยพี่นะครับร่องรอยการหล่อด้านล่างไหมเนี่ยดูคราบขี้เบ้าเดี๋ยว เนี่ยพี่นี่ครับเม็ดเดือดนี่เดิมๆเลยนะ300 บาท นะครับ300แล้วเป็นพระกิ่งครับพี่นะพระกิ่งหลวงพ่อจาด นะครับองค์นี้พี่นะพ่อจาดออกบางหอยดูง่ายสบายตากิ่งรั่นมากนะครับดูง่ายสบายตากิ่งรั่นมากเลยพี่ออกบางหอยสวยเดิมธรรมชาติโดดเด่นไม่เหมือนใครนะครับกิ่งรั่นๆแบบนี้300 บาท นะครับ300เนื้อสวยจริงพี่นะครับพี่จ๋า300เนื้อสวยจริงพี่นะครับพระกิ่ง อันนี้จะเป็นพระกิ่งนะครับผมไม่มั่นใจด้วยนะว่าเป็นที่ไหนเนี่ยมีโค้ดแบบเนี้ย383 383ครับพี่นะครับด้านหลังครับพี่มงคล ถาวร นะครับพระกิ่งมงคลถาวร น่าจะมีกล่องนะผมว่านะเอา300นะครับพระกิ่งมงคลถาวร300 บาทนะครับแล้วก็พระรอดนะพระรอดตรงนี้เนื้อสวยพี่น้ำได้เป็นพิมพ์ต้อนะครับพระรอดนะพิมพ์ต้ออาจจะย่อมย่อมหน่อยไหม นะครับนะอาจจะย่อมย่อมหน่อยนะครับพระรอดพิมพ์ต้อ พิมพ์ต้อเอาไป300 บาทนะครับพระรอดพิมพ์ต้อนะ300เหรียญครับพี่นะครับเหรียญหลวงพ่อกันนะครับนี่เจาะแขวนเจาะใช้นะเจาะแขวนเจาะใช้เจาะเดิมเจาะธรรมชาตินะครับร่องรอยการแขวนร่องรอยการใช้นี่ไม่เหมือนใครเลยนะพี่นะดูเนื้อดินะครับดูเนื้อดูผิวดูพันดูธรรมชาติได้นะครับหลวงพ่อกันวัดพระญาติพี่นะครับเหรียญกลม เอา500 บาทนะครับพ่อกันวัดพระญาติ จัดได้จัดนะพี่นะนะครับพ่อกันนะ500 บาท นะครับ500 บาทแล้วก็คุณแม่บุญเรือนครับพี่นะครับเป็นพิมพ์ปรกโพ คุณแม่บุญเรือน นะครับเป็นพิมพ์เขาเรียกอะไรเป็นพิมพ์ปกโพเนาะโอ้โหพี่ดูตัวยันเลยอย่างนี้คุณแม่บุญเรือนชัดเจนนะครับแล้วดูคาบดูเนื้อดูธรรมชาติ เนี่ยพี่ดูเนื้อไหมดูคาบดูเนื้อดูความชัดเจนแล้วดูธรรมชาติได้เลยพี่นะครับคุณแม่บุญเรือน เอา500 บาทนะครับคุณแม่บุญเรือนครับพี่นะครับขอ500 บาท นะครับสมเด็จพิมพ์อกคุด สวย เดิมดูง่าย อกคุดนะ อกคุดบางขุนพรหมนะพี่นะนะครับอกคุดบางขุนพรหมนะ สวยเดิมดูง่าย นะครับแหมถ้าอย่างนี้ไม่จบผมไม่รู้จะพูดอะไรแล้วดูเนื้อได้เลยพี่นะครับพี่จ๋าดูเนื้อได้เลยพี่นะครับอกคุด บางขุนพรหม สวยจริง นะสวยและได้เดิมได้ธรรมชาติ500 บาทนะครับอกคุดเถอะพี่นะครับราคานี้ไม่มีบ่อยๆนะนะครับวันนี้หล่อโบราณครับพี่นะครับหลวงพ่อโบยนะครับใช้พิมพ์หลวงพ่อปานนะนะครับหลวงพ่อโบยวัดมะนาวครับพี่นะครับหล่อโบราณครับพี่นะครับเป็นพิมพ์ของหลวงพ่อปานวัดบางนมโคนะครับเป็นพิมพ์ขี่ไก่ อันนี้หล่อโบราณคาบเบ้าคาบตะกันเดิมๆนะครับร่องรอยการหล่อโบราณคาบเบ้าคาบตะกันเดิมๆในราคาที่เล้าใจนะเอาไป300 บาท นะครับองค์นี้ครับพี่นะครับสำหรับองค์นี้จะเป็นพระเนื้อสำริดนะครับนะเนื้อสำริดครับพี่เป็นพระราชการครับพี่นะครับเป็นพระกิ่งราชการ สวยเดิมธรรมชาตินะครับพระกิ่งราชการนะ เดิมธรรมชาติ นะครับเอาไป300พระกิ่งราชการ300 บาทนะครับ นี่เลยนะครับองค์นี้พี่นะครับเป็นของอาจารย์เปิง นะไม่อาจารย์เปิงก็พระผุดวังเวียนนะครับเนื้อสวยครับพี่นะครับเป็นเนื้อผงคุกรักลงรักไว้พี่นะครับนะจุ่มรักไว้300 บาท นะครับรัวๆไปเลยพี่นะครับอ้าวรัวๆไปเลยพี่นะครับแล้วก็องค์ต่อไป นะครับองค์ต่อไปเป็นองค์นี้เลยพี่นะครับเป็นพระเลี่ยงลำพูนนะครับนะพระเลี่ยงครับพี่นะครับโซนเนื้อดำ นะครับพี่พระเลี่ยงโซนเนื้อดำ ดูโซนเนื้อดินับทั้งแกร่งทั้งแห้งทั้งเก่าทั้งเดิมและธรรมชาตินะครับพระเลี่ยงเนื้อดำนะ อันนี้เป็นของ ลำพูนนะครับลำพูนสวยมากสวยเดิมธรรมชาติ เห็นปะสวยเดิมธรรมชาตินี่เอา300 บาทนะครับพระเลี่ยง300แล้วก็องค์นี้เลยพี่แล้วองค์นี้จะเป็นของ เป็นเม็ดบัวนะเป็นเม็ดบัวจันเปิงนะ เนี่ยมีคราบทองเดิมๆเลยพี่คราบทองเดิมทองหิ้งทองธรรมชาตินะ นะครับเป็นเม็ดบัวพี่นะครับเป็นพิมพ์ของอาจารย์เปิงอ่ะเอา500 บาทนะครับพระสมเด็จครับพี่นะครับด้านหลังเป็นร่องกระดานนะครับองค์นี้มีคราบทองบางๆให้อารมณ์ให้ความเก่าและความคลาสสิก นะครับพี่จ๋าให้อารมณ์ให้ความเก่าและความคลาสสิกครับพี่ เนี่ย ดูด้านหลังดิเห็นไหมมีคราบทองบางๆพี่แม่คลาสสิกจัดเลยพี่300พร้อมส่งใครไวใครได้นะพระสมเด็จเนื้อแบบนี้นะใครไวใครได้เลยพี่นะแกร่งแห้งเก่าเดิม นี่แกร่งแห้งเก่าเดิมพิมพ์ได้ พิมพ์หลวงวิจารณ์สวยมาก300 บาทนะครับ300 บาทแล้วก็เหรียญ นะครับซึ่งเหรียญนี้เป็นเหรียญของวัดเขาเรียกอะไรนะวัดพนัญเชิงไหมใช่ไหมเป็นวัดพนัญเชิงพี่กระไหลทองแห้งเหรียญแท้ดูง่ายนะครับกระไหลทองแห้งเลยพี่วัดพนัญเชิงกรุงเก่า นะครับพี่วัดพระนัญเชิงกรุงเก่า นะครับ เอา300นะวัดพนัญเชิงกรุงเก่า300 บาทนะครับ300แล้วก็เหรียญอันนี้เป็นหล่อโบราณหลวงพ่อโบยวัดมะนาวพี่นะครับเป็นคะแนนนะครับเป็นคะแนนหล่อโบราณหลวงพ่อโบยวัดมะนาว เห็นไหมหลวงพ่อโบยวัดมะนาวคะแนนหล่อโบราณ นะครับคะแนนหล่อโบราณนะหลวงพ่อโบยวัดมะนาว เอา เท่าไหร่ดี300 บาทนะครับคะแนนหล่อโบราณหลวงพ่อโบยวัดมะนาว300 บาทนะครับองค์ต่อไปครับพี่นะครับองค์นี้จะเป็นพระนางเนื้อชินนะครับนางเนื้อชิน นะครับโอ้โหพี่ดูความแห้งความเก่าเนี่ยนะพี่นะนางเนื้อชิน นางเนื้อชินเอา300 บาทนะครับเนื้อชินเงินนะ300นะครับ300แล้วก็ชินราชองค์นี้ นะครับสำหรับชินราชนะพี่นะเป็นเสมาแบบนี้พี่นะครับเป็นเนื้อชิน เป็นชินราชพิษณุโลกพี่นะอกเรานะครับนะด้านหลัง ชัดเจนมากเนื้อตะกั่วเก้าเก่าเอา300 บาทนะครับ300แบบเบาๆนะครับพี่จ๋า300แบบเบาๆครับพี่ แบ่งปันกันนะครับนะแบ่งปันกัน300 บาทนะครับพระปิตา นี่พี่ดูพระปิตาองค์นี้เนี่ยความสวยเนี่ยนะครับเป็นพระปิตาโซนหลวงพ่อป้องนะวัดหลุมดินอะไรเงี้ยแต่โซนเนื้อออกสำริด ดูรอยหล่อดิ เห็นไหมโซนเนื้อออกสำริด ปิดตาดูง่ายเลยเดิมๆเลยพี่นะครับปิดตาดูง่ายได้เดิมๆเลย เอา300 บาท นะครับพี่ๆองค์นี้นะ300 บาท นะครับ300แล้วก็พระสมเด็จครับพี่นะครับพระสมเด็จองค์นี้เป็นพระสมเด็จวัดระฆังครับพี่เนื้อกระยาศาสตร์นะครับนะเนื้อดูดิไหมเนื้อเป็นก้อนก้อนก้อนเป็นก้อนมวลสารเลยนะครับเนื้อเป็นก้อนและเป็นก้อนมวลสารเลยพี่นะครับเนื้อกระยาศาสตร์พิมพ์ของหลวงวิจารณ์นะครับด้านหลังก็พี่มีรอยเซ็ตตัวของเนื้อพระสมเด็จ นะครับมีร่องรอยการเซ็ตตัวของเนื้อพระสมเด็จครับพี่รอยปีแยะและล้าวลั่นนะครับร่องรอยปีแยะล้าวลั่น ร่องรอยเซ็ตตัวนี้สุดยอดเลยนะเอา300บาท นะครับ300แล้วก็นางครับพี่นะครับองค์นี้เป็น นางพิมพ์เล็ก โอ้โหแกร่งมาก นางพิมพ์เล็กนะ เห็นไหมนางพิมพ์เล็ก นางพิมพ์เล็กเอา500บาทนะครับนางพิมพ์เล็กเอาไป500นางพิมพ์เล็ก500แล้วก็หลวงพ่อเส้งวัดแหลมทราย อันนี้วัดแหลมทรายนะหลวงพ่อเส้งวัดแหลมทรายพี่ นะครับเป็นพระของสงขลาถ้าจำไม่ผิดนะ เนี่ยดูเนื้อดูกระแสโลหะดิพี่ นะครับดูธรรมชาติได้เลยพี่นะดูโดยรวมนะเอา300บาทนะครับหลวงปู่สุขปากคลองมะขามเท่านะครับตัดชิด หลวงปู่สุขปากคลองมะขามเท่าตัดชิดนะ โอ้โหพี่เอ้ยสวยมาก ตัดชิดสองหน้า ครับขี้เบ้าเดิมเลยรอยหล่อโบราณรอยช่อด้านล่างธรรมชาติชัดเจนเอา300บาทนะครับตัดชิด แล้วก็เหรียญนี้ครับพี่นะครับเหรียญนี้เป็นเหรียญของวัดเอี่ยม นะครับวัดเอี่ยมครับพี่หลวงปู่ทวดออกวัดเอี่ยมสวยเดิมดูง่ายนะครับพระแบบนี้น่าใช้ นะครับสวยเดิมดูง่ายนะครับออกวัดเอี่ยมนะ พระครูวิสัยโสพลดีมออกวัดเอี่ยมเอา300บาท นะครับ300บาทแล้วก็หลวงพ่อเงินพิมพ์ขี้ตาครับพี่นะครับดูร่องรอยการหล่อองค์นี้น่าจะประมาณขี้ตา5ชายนะครับพิมพ์ขี้ตาพี่นี้หล่อโบราณแน่นอนนะครับคาบเบ้าคาบขี้เบ้าร่องรอยการประกบนะครับคาบเห็นไหมคาบเดิมๆนะครับรอยเทนะครับเห็นไหมเม็ดหินดินทรายนี่นะเม็ดกรวดเห็นไหมนะครับนะขึ้นมาเป็นเม็ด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 เลยพี่500บาท นะครับนี่สั้นๆไป500บาทนะครับเหรียญหลวงพ่อกันวัดพญาตนะครับเหรียญหลวงพ่อกันครับพี่คาบเหือคาบใครคาบแบบว่าคาบธรรมชาตินะพี่นะ2469นะครับเหรียญหลวงพ่อกันวัดพญาต เหรียญนี้นะครับเป็นบล็อกขอเบ็ดเนี่ยเห็นไหมขอเบ็ดนะครับ เอา500บาทนะครับหลวงพ่อกันวัดพญาตนะ เอาไป500ใครไวใครได้พี่คาบเผื่อคาบใครยังจับติดอยู่อย่างเดิมอยู่เลย เอา500บาท นะครับ500บาทแล้วก็องค์นี้ครับพี่นะครับสำหรับองค์นี้จะเป็นเตารีดนะครับนะเตารีดเนื้อเหลือง นะครับเตารีดเนื้อเหลืองหล่อวัด เนี่ยนะครับนะเตารีดเนื้อเหลือง หล่อวัดนะครับหล่อวัดสวยมากนะครับองค์นี้นะพี่นะเนี่ยร่องรอยไหมดูรอยเขาเรียกรอยความร้อนนะเป็นจุดหลอมเหลวนะครับไหนไหมร่องรอยการเขาเรียกอะไรการหล่อนะครับรอยไหลของเนื้อโลหะ นะครับและรอยช่อด้านล่างโอ้โหวิธรรมชาติสุดๆเลยสำหรับองค์นี้พี่นะเนื้อเหลืองหล่อวัดนะครับ05นะครับหล่อวัดนะเอา500บาท นะครับ500บาทแล้วก็หลวงพ่อปาน นะครับหลวงพ่อปานพี่ขี่คุดนะครับคุดสวยคุดเดิมคุดธรรมชาติพี่ดูเนื้อดิ เห็นไหมดูความคมดิ นี่ขี่คุดแล้วอุดเดิมนะ เห็นไหมพี่ขี่คุดและอุดเดิม เอา500นะครับขี่คุดแล้วอุดเดิมเอาไป500 บาทนะครับกาลา นะครับองค์นี้จะเป็นกาลาพระราหูแก่ครับพี่นะครับดูปลายมีดดูความเก่าดูความแห้งดูความที่เป็นธรรมชาตินะครับร่องด้านหลังร่องรอยการจานครับพี่นะครับจานปิ่น เนี่ยดูรอยจานได้เลยพี่ ได้พี่จ๋าดูร่องรอยในการจานได้เลยพี่ องค์นี้เอาไป300 บาทนะครับกะลานะครับกะลาไป300กะลา300หลวงปู่สุขปากคลองมะขามเท่าพี่รอยคาบเบ้านะพี่นะร่องรอยการหล่อนะครับธรรมชาติ นะครับดูเนื้อด้านหลังดิดูคาบดิ ดูเนื้อด้านหลังแล้วพี่ดูคาบดิ ปู่สุขปากคลองนะอันนี้คือเดิมมากพี่นะไม่ได้ล้างไม่ได้ชำระล้างใดๆทั้งสิ้นเลยไม่ได้ปัดด้วยเอาไป500 บาทนะครับปู่สุขปากคลองมะขามเท่า นะครับแล้วก็องค์นี้พี่เนื้อเมฆพัดนะครับหลวงพ่อทับวัดทองฐานสูงพระปิตาครับพี่ พระปิตาหลวงพ่อทับวัดทองฐานสูง ถ้าถามว่าเก่าไหมเก่าสุดๆแบบฉุดไม่อยู่เลยเอา300 บาทนะครับเมฆพัดนะหลวงพ่อทับวัดทองฐานสูง แล้วก็องค์นี้พี่นะครับองค์นี้จะเป็นนกสาลิกานะครับครูบากฤษณะนะครับด้านหลังจะมีตะกรุดสาลิกาอยู่2 ดอกมีรอยจานแปร่มๆออกมาเนี่ย เห็นไหมมีรอยจานแปร่มๆแล้วมีพระปิตา นะครับมีรอยจานแปร่มๆแล้วพระปิตาแล้วมีเม็ดมวลสาร1 เม็ดนะครับแล้วนี่อีก1 เม็ดนะครับแล้วตรงกลางก็จะเป็นเม็ดเหมือนเม็ดแร่เม็ดพลอยเม็ดอะไรเงี้ยนะครับอันนี้ชัดเจนมาก เอา300 บาท นะครับ300 บาทปู่สุขปากคลองมะขามเท่าครับพี่นะครับรูปทรงซุ้มกอนะครับหนุมานแบกแท่น1 องค์นะครับอีกด้านก็จะเป็น พิมพ์ธรรมดาครับพี่300 บาท อันนี้สวยจริง สวยน่าเก็บน่าใช้นะครับน่าใช้พุทธคุณ300 บาท นะครับ300 บาทแล้วก็องค์นี้พี่นะครับพระเนื้อดินขี่สิงห์หลวงพ่อโบ้ยวัดมะนาว นะครับขี่สิงห์หลวงพ่อโบ้ยวัดมะนาวครับ เนื้อดิน ดินเดิมดินธรรมชาติครับพี่นะครับหลวงพ่อโบ้ยวัดมะนาว เอา500 บาทนะครับพ่อโบ้ยหายากนะพิมพ์เนี้ยพระเดิมๆดูง่ายพี่น่าไว้ใช้พุทธคุณเอา500 บาท นะครับคุณแม่บุญเรือนนะครับคุณแม่บุญเรือนนี้เป็นเนื้อผงใบลานนะครับเนื้อดำผงใบลานดูง่ายเลยคุณแม่บุญเรือน นะครับด้านหลังหลังยันครับพี่เห็นไหมดูความแห้งเลยแห้งจนไข่ขึ้น300 บาทนะครับ300แล้วก็องค์นี้เลยนะครับองค์นี้จะเป็นพิมพ์ฐานแซมนะฐานแซมบางขุนพรหมดูง่ายเลยนี่คือบางขุนพรหมครับพี่พิมพ์ฐานแซมนะ นะครับนี่คือบางขุนพรหมพิมพ์ฐานแซม ทำไมเอาองค์นี้นะพี่นะพลาดแล้วพลาดเลยไม่มีอีกแล้วนะครับไม่ค่อยได้มาพี่นะบางขุนพรหมนะเนื้อจะจัดแบบนี้นะ นะครับเอา500 บาทนะครับใครไวใครได้นะนะครับฐานแซมบางขุนพรหม500 บาท นะครับ500 บาทแล้วก็สมเด็จวัดระฆังองค์พี่ลงรักน้ำเกี้ยงไว้เห็นไหม นะครับพี่ลองดูเนื้อด้านในนะพี่นะลงรักน้ำเกี้ยงไว้พี่นะครับน้ำเกี้ยงแล้วเกี้ยงจริงๆนะดูดิเห็นไหมร่องรอยการลงรักคาบเห็นไหม เนื้อโอ้โหเนื้อหนึกมากเลยพี่น้ำเนื้อข้าวสุกหนึกมากเลยหนึกแล้วด้านหลังพี่นะรอยปูไต่รอยหนอนด้น เนี่ยพี่ดูมวลสารเขาเลยพี่เอา500 บาทนะครับนะลงรักน้ำเกลี้ยงไว้ นะครับแล้วก็อีกองค์นึงครับพี่นะครับองค์นี้จะเป็นสมเด็จนะพี่นะหลวงพ่อกวยครับพี่นะโพ9ใบ นะครับโพ9ใบนี่เนื้อแบบโอ้โหไม่ต้องพูดถึง นะครับเนื้อแบบนี้ไม่ต้องพูดถึงครับพี่นะครับสำหรับโพ9ใบนะ สวยนะครับด้านหลังก็เป็นตัวยันของหลวงพ่อกวย นะครับสวยเดิมธรรมชาติเอา500 บาท นะครับหลวงพ่อกวยครับพี่นะครับโพ9ใบ500 บาท นะครับหินเนี่ย บางช้างเหนือปะใช่ไหมเนี่ย นะครับเดี๋ยวพี่ดูได้เลยเนี่ย นี่ นะครับเป็นหินสบู่นะครับ หลวงพ่ออะไรนะหลวงพ่ออะไรนะเอ้ยผมลืมชื่อซะอีกแล้ว นะครับวัดบางช้างเหนือ เนี่ยเป็นหินสบู่อ่ะพี่นะครับ ผมลืมชื่อหลวงพ่อเนี่ยนะครับเอา500 บาทนะครับเป็นพระปิตาครับพี่มีในระบบชัดเจนนะครับแล้วก็มีดนะครับไปได้มีดมาเล่มนึงนะครับน่าจะเป็นของหลวงพ่อกวยหรือเปล่าเดี๋ยวว่าแบ่งให้เลยโปรโมชั่นเลยพี่ นะครับไปได้มีดมาเล่มนึงเนี่ยผมแกะให้ดูเนี่ย นะครับเป็นมีดหน้าเกี้ยวนะครับหน้าเกี้ยวตอกยันเดิมๆเลยนะครับเดี๋ยวดูร่องรอยการตอกยันเนี่ย หน้าเกี้ยว ใครไวใครได้นะ ครับใครไวใครได้นะหน้าเกี้ยวนะ เอา500 บาท นะครับเอา500พี่โปรโมชั่นได้เลยหน้าเกี้ยวครับพี่หลวงพ่อกวย นะครับหลวงพ่อกวยวัดโคสิตารามนะครับหลวงพ่อกวยครับพี่ นะครับหลวงพ่อกวยวัดโคสิตารามนะครับมีดเขาเรียกมีดอาคมอ่ะ นะครับมีดอาคมเอา500 บาทนะครับมีดหลวงพ่อกวยครับพี่นะครับวัดโคสิตารามเอา500 บาทนะครับมีดหน้าเกี้ยวนะหลวงพ่อกวยครับพี่เอา500 บาท นะครับ500 บาทแล้วก็สมเด็จครับพี่นะครับองค์นี้เป็นพิมพ์เข่าตุ่ม นะครับสมเด็จพิมพ์เข่าตุ่มโอ้โหเนื้อกายศาสตร์เลยพี่ เข่าตุ่มนะ เนื้อกายศาสตร์เนื้อเป็นก้อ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 นเลย เห็นไหมเนื้อเป็นก้อนเลยเนื้อกายศาสตร์เลยพี่ เอา500 บาทนะครับเข่าตุ่มค่าแป้งเดิมๆเลยพี่เห็นไหมเนื้อมีความหนึบนุ่มเอา500 บาท พรมสีหน้านี่ครับพรมสีหน้าหลวงพ่ออีพี่ พ่ออีเนื้อสวยนะครับหลวงพ่ออีสัตหีบเนี่ยคาบเดิมๆเลย500 บาท นะครับหลวงพ่อแช่มวัดตากล้องครับพี่นะครับเหรียญรุ่นแรกนะครับกะไหล่ทองหลวงพ่อแช่มวัดตากล้องครับพี่นะครับสายเหนียวไม่ควรพลาดนะครับวัดตากล้องนะครับพี่ดูเนี่ยแม่ดูตรงช่วงใบหน้าไม่ว่าจะเป็นแก้มจมูกปากตานะครับ ด้านหลัง เห็นไหมพี่ดูด้านหลัง เนี่ยดูด้านหลังได้เลยพี่เดี๋ยวกำไรเป็นเม็ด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 เลยเนี่ย เอา500 บาท นะครับแล้วก็องค์นี้นะครับสำหรับองค์นี้นะปู่สุขปากคลองมะขามเท่าแหนมหลวงปู่สุขปากคลองมะขามเท่า เห็นไหมปู่สุขปากคลองมะขามเท่า ปากคลองเอา500นะครับผู้สุกนะเนื้อแบบปึ๊กเลยเอา500 บาทนะครับรายการสุดท้ายและท้ายสุดกับพี่นะครับพระลีลา นะครับอันนี้ทองเดิม ทองเก่านะครับช่วงโปรโมชั่นของเราเลยใครไวใครได้พี่นะครับนะหลายๆพันเลยนะวงนี้พี่นะครับไม่มีอีกแล้วนะครับเอามาโปรโมชั่นให้วันอาทิตย์ของเรานะพี่นะในยามเช้า บอกแล้วว่าวันอาทิตย์นะพี่นะมีดีตลอดนะครับวันอาทิตย์มีดีตลอด สวยธรรมชาติแน่นอนนะครับองค์นี้นะไม่อยากให้พลาดโดยเด็ดขาดเลยพระลีลาเนี่ยพี่นะออกสนิมเขียวเป็นละอองขึ้นมาเลยอันนี้สวยเดิมนะอยู่ในกรอบเลี่ยมทองเก่านะครับ เอา999 บาท นะครับองค์นี้นะ999นะครับเพราะว่ารู้พี่นะครับ 3-4 พันนะองค์นี้นะครับวันนี้เอามาโปรโมชั่นให้ราคา999 บาทนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตใส่ไว้แบบนี้แล้วเขียนไว้นะครับเดี๋ยวลืม เนี่ย999นะครับ เช้านี้ก็มีประมาณนี้นะครับพี่ๆสนใจรายการไหนนะครับสายด่วนสายตรงเข้ามาหาผมได้เลยนะครับพร้อมรับสายเสมอวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ